สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ให้กับทุกๆคนนะคะ หมอกานต์ขอ ให้ทุกคน มีแต่ความสุข ความสมหวัง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูดวงชะตากันต่อนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ว่าดวงชะตาของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ หกไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ชัยชนะไปได้เรื่อยๆ หรือนะคะ ใครที่รองานอยู่นะคะ เขาเรียกว่าปีหน้านี้นะคะ ก็จะได้รับข่าวดี การเริ่มต้นงานใหม่ หรือบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หกไม้เท้านะคะ ไม้เท้าที่มี เขาเรียกว่ามีพวงมาลัยนะคะ อยู่ข้างบนก็เรียกว่าชัยชนะนะคะ ความสมหวังนะคะ หรือว่าการงานที่ทำอยู่แล้วนะคะ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ อัศวินถ้วยกัลยาณมิตรนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่ๆ หรือใครโสดก็มีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกอกถูกใจนะคะ เจ้าชายเหรียญจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน หรือว่าได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ เจ้าชายดาบมีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะเขาเรียกว่าได้รับข่าวคราวจาก มีทั้งข่าวดี มีทั้งข่าวไม่ดีนะคะ อาจจะทำให้เราเครียดๆบ้างกับบุตรหลานบริวารนะคะ หรือบางคนเกี่ยวกับลูกน้อง เกี่ยวกับบริวารนะคะ ใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ โดยเฉพาะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ช่วงนี้อาจจะออกกระทันหันนะคะ ทำให้เหตุทำให้เป็นเหตุให้เราต้องเปลี่ยนลูกน้องบ่อยๆ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพระวังการเดิน สะดุดหกล้ม ชนโน่นชนนี่ ฟกช้ำดำเขียวนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ สี่ ดาบรอคอยนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาเรียกว่ารอจังหวะ รอเวลานะคะ รอโอกาสนะคะ The Star นะคะ ช่วงนี้มีดวงเดินทาง บางคนเกี่ยวข้องกับการพักผ่อนนะคะ ในสถานที่เย็นๆนะคะ ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ Judgment คำพิพากษานะคะ ปรงๆกับชีวิตนะ ใครหลายๆคนก็เรียกว่าอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายนะคะ ความคิดนะคะ รอบคอบมากขึ้น หรือเรียกว่าเริ่มต้นปี หน้านี้นะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ ความเขาเรียกว่าความละเอียดในการใช้ชีวิต ความรอบคอบในการใช้ชีวิตจะมีมากขึ้นนะคะ เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ หลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ จะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะ ดวงของเรากำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ Judgment the Star นะคะ หรือใครที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะ อาการป่วยก็จะดีขึ้น ใครใครที่มีคดีความนะคะ คดีความก็จะสิ้นสุดลง ศาลก็จะยกฟ้อง แต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะ ถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ เขาเรียกว่าตัดสินจาก ความยุติธรรมที่สุดนะคะ ตัดสินจากบุญและก็กรรมที่เราทำมานะคะ สิบถ้วยเกี่ยวข้องกับหมู่คน เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการเทศกาลนะคะ เขาเรียกว่าพักผ่อนร่วมกันนะคะ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ ต้องรอบคอบเกี่ยวข้องกับ กระดูกนะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงอาจจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะ เสริมเติมแต่งความสวยความงามก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ก็เรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ นะ ก็เรียกว่าติดตามกันมาตั้งแต่อดีต ตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นความรักที่ เจอกันแบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะ หรือใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานนะคะ แบบกระทันหัน หรือว่าอยู่กินกันแบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ สามตัวหน้า สามตัวหลังนะคะ เสี่ยงทิ้งไว้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆช่วงนี้นะคะกัลยาณมิตรนะคะ ธุรกิจจะมีลูกค้าตลอดนะคะ ลูกค้าเพื่อนนะคะนะคะ ลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ หรือว่าเป็นเพื่อนนะคะ จะเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะ ช่วงนี้นะคะ สามถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพัน เกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะ งานเฉลิมฉลองนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลนะคะนะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ สองไม้เท้านะคะ การมองการไกล มองไปถึงอนาคต มองไปถึงวันข้างหน้านะคะ มีดวงเดินทาง บางคนเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ เก้าดาบกังวลใจบางสิ่งบางอย่าง กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือเรียกว่าการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะ หลับไม่สนิทนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับความดันไมเกรนนะคะ วิงเวียนศีรษะเจ็บคอนะคะ มีเสมหะพวกนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะมีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่ครองนะคะนะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะเขาเรียกว่า บางคนอาจจะเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลก็ได้ด้วยนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ สาม สอง เก้านะคะ ศูนย์ สาม สอง เก้านะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธ The Death นะคะ คนวันพุธนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่ามีความกังวลนะคะ มีความเครียดกับบางสิ่งบางอย่าง บางคนเครียดเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าเครียดเรื่องของการงานนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Death ขึ้นมาเป็น center นะคะ สิบถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับ ความรักความผูกพันนะคะ เกี่ยวข้องกับ หมู่คนนะคะ เขาเขาเรียกว่าบางคนมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ กับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ กับคนที่ถูกใจ กับคนที่รู้ใจนะคะ สี่ไม่ขอโทษค่ะ สี่ดาบนะคะ รอคอยนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาเรียกว่ารอเวลารอจังหวะนะคะแฮงแมน ช่วงนี้คนวันพุธนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ นะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะ ตรวจเช็คสุขภาพ เกี่ยวข้องกับบางคนปวดหลังนะคะ ระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาล หรือว่าโรค เกาต์ โรคกรรมพันธุ์พวกนี้นะคะ หรือใครที่อยู่ในช่วงของการรอคอยการผ่าตัดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะ การเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ซ่อมแซมปรับปรุงนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลทุบขุดเจาะนะคะก่อสร้างนะคะคนขายประกันนะคะมูลนิธิปอเต็กตึงงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะงานเยอะงานแยะงานมากนะคะ The Death นะคะขึ้นมาก็เรียกว่าจะจบอีกสิ่งหนึ่งมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารบางคนเกี่ยวข้องกับฝากท้องฝากครรภ์นะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะน่าจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามานะคะในชีวิตนะคะ โชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสาม ศูนย์สี่สองนะคะสามศูนย์สี่สองนะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสสี่ถ้วยนะคะ เขาเรียกว่าเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะคะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะวันนี้เราอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะกับบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งใจนะคะ อัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะต้องเดินหน้าต้องต้องต่อสู้ต้องมุ่งมั่นต้องฝ่าฟันนะคะ นะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะด้วยความที่เราอาจจะเขาเรียกว่า บางสิ่งบางอย่างนะคะเราไม่ได้ดั่งใจไปเสียทุกอย่างนะคะการเดินทางนะคะแบบกระทันหันนะคะเก้าเหรียญแต่การเงินของคุณขึ้นดีนะจะ ใครที่เบื่อเบื่อหรือว่ารอคอยเรื่องการเงินอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีบางคนมีโอกาสได้ได้เป็นเงินก้อนหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ เจตริกนะคะ นะมีดวงเดินทางเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือบางคนต่อทะเบียนต่อประกันนะคะบัตรประชาชนอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยิปซีหมายเลขสี่ศูนย์เก้าหนึ่งนะคะสี่ศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์ห้าดาบ คนวันศุกร์วันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะนะห้าดาบขึ้นมาเป็น center นะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ วันนี้การงานอาจจะล่าช้าหรือว่าโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะ เพื่อนร่วมกลุ่มก็ได้นะคะ นะเราก็ต้องขอให้ใจเย็นนะคะ มีอะไรก็ขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ การงานนะคะ คุณมีความขยันนะคะ มีความเพียรพยายาม หรือใครที่รองานอยู่นะคะ มีโอกาสได้งานนะคะ อาจจะเขาเรียกว่า ปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ การเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะการรอคอยการสอบการแข่งขันนะคะ ก็จะได้ดีนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน บางคนจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ สามไม้เท้าการงานนะคะ มีโอกาสขยับขยาย หรือบางคนทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ การเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขห้าหนึ่งศูนย์สามนะคะ ห้าหนึ่งศูนย์สามนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ สิบไม้เท้า สอง ดาบ คนวันเสาร์นะคะ วันนี้งานเยอะ หรือเรียกว่าภาระสิ่งต่างๆ เข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับ หรือใครที่ทำงานประเภทโกดัง หรือว่างานโรงงานใหญ่ๆนะคะ วันนี้อาจจะเขาเรียกว่างานเยอะงานมากนะคะ ทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ หรือมีโอกาสแบกของหนักๆได้ด้วยนะคะ สองดาบนะคะ ความว้าวุ่นความสับสนนะคะ จะเอายังไงดีนะคะ จะต่อสัญญาดีหรือว่าจะจบดีนะคะ นะก็เรียกว่ามีดวงเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญานะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ เข้ามา หรือถ้าในเรื่องของการงานประเภทโลกออนไลน์ช่วงนี้โดดเด่นนะคะ เก้าถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ใครหลายๆคนยิ่งเหนื่อยยิ่งกินนะคะ นะกินเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ กินแล้วก็หายเหนื่อยนะคะ อาหารการกินช่วงนี้เรียกว่าเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็น บางคน เลิกจากงานมาก็ต้องแวะตลาดซื้อของกักตุนนะคะ พวกเก้าถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าการกินการทานนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ระวังน้ำหนักตัวด้วยนะคะ หกดาบนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับกินทานอาหารทะเลนะคะ นะมีโอกาสกินทานอาหารทะเลหรือไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะ นะไปกับคนรักไปกับครอบครัวนะคะ ไปกับคนที่ถูกใจนะคะ ไปกับคนที่รู้ใจนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ผื่นคันนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สายตานะคะ ความรักนะคะ ของคนมีคู่ก็มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกัน คนโสดมีโอกาสพบรักมาจากแดนไกลนะคะ บางคนเจอกันทางออนไลน์นะคะ โซเชียล เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขศูนย์ สอง เก้า หกนะคะ ศูนย์ สอง เก้า หกนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ